การสถาปนาอาณาจักรสุโขทัย จัดทำโดย นายสันติ จะทอ เลขที่เจ็ด และนาย Eakkarin Eiamchan เลขที่แปด นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับสอง เสนอ คุณครูสาคร ผลอินทร์ การสถาปนาอาณาจักรสุโขทัย อาณาจักรสุโขทัยเป็นอาณาจักรของคนไทยที่ได้รับการสถาปนาขึ้นในพุทธศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง ก่อนหน้าที่จะมีการสถาปนาอาณาจักรสุโขทัยขึ้นมานั้น สุโขทัยเป็นเมืองเก่าแก่ที่มีความเจริญรุ่งเรืองมาก่อน ในปีพุทธศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ได้มีผู้นำสองท่านคือ พ่อขุนบางกลางหาว และพ่อขุนผาเมือง ซึ่งเป็นผู้นำของคนไทย ได้ร่วมมือกันรวบรวมกำลังเข้าขับไล่ขอมออกจากดินแดนแถบนี้ และตั้งตนเป็นอิสระ พร้อมกับสถาปนากรุงสุโขทัยเป็นราชธานีของอาณาจักรไทย และได้สถาปนาพ่อขุนบางกลางหาวเป็นกษัตริย์ปกครองกรุงสุโขทัย ทรงพระนามว่าพ่อขุนศรีอินทราทิต นับเป็นปฐมกษัตริย์ของราชวงศ์สุโขทัย หรือราชวงศ์พระร่วง ตั้งแต่พุทธศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง เป็นต้นมา ปัจจัยที่เอื้อต่อการสถาปนาอาณาจักรสุโขทัยเป็นราชธานีมีดังนี้ หนึ่ง ปัจจัยภายใน ได้แก่ การมีขวัญและกำลังใจดีของประชาชน เนื่องจากมีผู้นำที่เข้มแข็งและมีความสามารถ การมีนิสัยรักอิสระ ไม่ชอบให้ผู้ใดมากดขี่ข่มเหง บังคับ และบ้านเมืองมีความอุดมสมบูรณ์ สอง ปัจจัยภายนอก ได้แก่ การเสื่อมอำนาจของขอม หลังจากที่พระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดสิ้นพระชนม์ลง กษัตริย์องค์ต่อมาไม่สามารถรักษาอำนาจของตนในดินแดนที่ยึดครองมาได้ ทำให้หัวเมืองต่างๆพากันตั้งตนเป็นอิสระ ระยะเริ่มต้นของการสถาปนากรุงสุโขทัยเป็นราชธานี โดยเฉพาะในสมัยพ่อขุนศรีอินทราทิต บ้านเมืองยังไม่มั่นคงมากนัก คนไทยยังอยู่กันอย่างกระจัดกระจาย บางเมืองยังคงมีอิสระในการปกครองตนเอง ไม่มีการรวมอำนาจไว้ณศูนย์กลางเมืองใดเมืองหนึ่งโดยตรง บางครั้งจึงมีการทำสงครามกันเพื่อแย่งชิงอำนาจ และขยายอาณาเขตของเมือง เช่น ขุนสามชนเจ้าเมืองฉอด ได้ยกทัพมาตีเมืองตาก เมื่อสิ้นรัชสมัยของพ่อขุนศรีอินทราทิต พระราชโอรสองค์ใหญ่คือพ่อขุนบานเมืองได้ขึ้นครองราชย์สมัยนี้สุโขทัยได้ขยายอำนาจทางการเมืองด้วยการทำสงครามกับต่างหัวเมือง โดยมีพระอนุชาคือพระรามคำแหงเป็นกำลังสำคัญ ซึ่งต่อมาพระองค์ได้ทรงขึ้นครองราชย์สืบต่อจากพ่อขุนบานเมือง ในสมัยพ่อขุนรามคำแหง พระองค์ทรงเป็นแม่ทัพไปปราบเมืองต่างๆ จนเป็นที่เกรงขามของอาณาจักรอื่นๆ ดังนั้นเมื่อพระองค์ขึ้นครองราชย์จึงมีหลายเมืองที่ยอมอ่อนน้อมเข้ารวมกับอยู่กับสุโขทัย นับได้ว่าในรัชสมัยของพ่อขุนรามคำแหงมหาราช เป็นช่วงที่สมัยที่อาณาจักรสุโขทัยมีความเจริญรุ่งเรืองสูงสุด
หลังจากสิ้นรัชสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราช มีกษัตริย์ขึ้นครองราชย์อีกสองพระองค์คือพระยาเลอไทและพระยาง่วนนำถุม แต่อาณาจักรสุโขทัยก็เริ่มเสื่อมอำนาจลง บรรดาเมืองต่างๆที่อยู่ภายใต้การปกครองของสุโขทัยได้แยกตัวเป็นอิสระ นอกจากนี้ในตอนปลายรัชสมัยพระยาง่วนนำถมยังเกิดจลาจลขึ้นอีกเนื่องจากมีการแย่งชิงราชสมบัติจนพระยาลิไทเจ้าเมืองศรีราชนาลัยต้องยกกำลังมาปราบทำให้บ้านเมืองสงบลง หลังทรงปราบจลาจลในกรุงสุโขทัยได้สำเร็จ พระยาลิไทได้ปาดาบปาดาขึ้นเป็นกษัตริย์ครองราชสมบัติทรงพระนามว่าพระมหาธรรมราชาที่หนึ่ง พระองค์ทรงพยายามสร้างอำนาจทางการเมืองเพื่อพัฒนาบ้านเมืองให้เข้มแข็งใหม่
ต่อมาเมื่อสิ้นรัชสมัยของพระมหาธรรมราชาที่หนึ่งแล้ว มีพระมหากษัตริย์ขึ้นครองราชย์สืบต่อมาอีกสามพระองค์คือ พระมหาธรรมราชาที่สอง พระมหาธรรมราชาที่สามหรือสายลือไทย และพระมหาธรรมราชาที่สี่หรือบรมปาล แต่ช่วงในเวลาดังกล่าว อาณาจักรสุโขทัยเริ่มเสื่อมอำนาจ สุโขทัยมีกษัตริย์ปกครองอยู่เก้าพระองค์ ดังนี้คือ หนึ่ง พ่อขุนศรีอินทราทิต สอง พ่อขุนบานเมือง สาม พ่อขุนรามคำแหงมหาราช สี่ พญาเลอไทย ห้า พญาง่วนำถม หก พระมหาธรรมราชาที่หนึ่ง หรือลิไทย เจ็ด สมเด็จพระมหาธรรมราชาที่สอง แปด สมเด็จพระมหาธรรมราชาที่สาม หรือสายลือไทย เก้า สมเด็จพระมหาธรรมราชาที่สี่ หรือบรมปาล
ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับ
ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ